สวัสดีค่ะ วันนี้ Diamond J Real Estate พามาชมบ้านสวยทำเลดีในโครงการ The City เอกมัย-ลาดพร้าว ตัวบ้านมีขนาด 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 2 จอดรถเนื้อที่ใหญ่ถึง 68.1 ตารางวาเลยทีเดียวค่ะ บริเวณข้างบ้านหลังบ้านมีเนื้อที่เหลือไว้สำหรับต่อเติมห้องครัวไทย หรือทำเป็นมุมพักผ่อนน่ารักน่ารักได้นะคะ ส่วนของห้องนั่งเล่นมีขนาดใหญ่ เหมาะสำหรับวางโซฟานุ่มๆ ดูทีวีเพลินๆทำกิจกรรมร่วมกันกับครอบครัว ห้องครัวสวยๆสไตล์โมเดิร์นแบ่งการใช้งานได้เป็นสัดส่วนลงตัว มาพร้อมห้องอเนกประสงค์ที่ชั้นหนึ่งไว้สำหรับเป็นห้องนอนคุณตาคุณยาย หรือแต่งเป็นห้องทำงานก็เหมาะนะคะ ด้านนี้เป็นห้องน้ำชั้นหนึ่งมี shower ด้วยนะคะ มีห้องเก็บของใต้บันไดขนาดใหญ่ไม่ต้องก้มๆเงยๆให้ปวดหลัง พาไปชมชั้น2กัน ขึ้นมาชั้น2ปุ๊บเราก็จะเจอกับโถงหน้าห้องนอน ขนาดกว้างขวางทำให้บ้านโปร่งโล่ง บ้านจะน่าอยู่ขึ้นอีก 100%พาไปชมห้องนอนกัน ด้านนี้เป็นห้องนอนที่1ถึงจะไม่ใช่ห้อง Master Bedroom แต่ห้องนี้มีเนื้อที่สำหรับทำ Walk-in Closet ด้วยนะคะ พร้อมกับมีห้องน้ำในตัวสะดวกสบายสุดๆไปเลย เรามาต่อกันที่ห้องนอนที่ 2 กันเลยค่ะ ขนาดห้องโอ่โถงสุดๆ ถ้าไม่บอกนึกว่าเป็นห้องนอน master เลยนะเนี่ย มาพร้อมกับห้องน้ำในตัว ที่แยกส่วนเปียกส่วนแห้งชัดเจน เพิ่มความสะดวกสบายเช่นเคย ว้าว Master Bedroom ขนาดใหญ่มาก สามารถกั้นห้องทำ Walk-in Closet สวยๆได้เลย เชื่อมต่อระเบียงหน้าห้องแบบยาวๆ take view สุดๆ ห้องน้ำ master ก็หรูหรา แถมฉากกั้นอาบน้ำให้ด้วย พร้อมเจาะผนังทำชั้นวางของให้เรียบร้อย พร้อมของแถมพิเศษวันนี้ให้แอร์จุกๆไปเลย 6 เครื่อง บ้านสวยขนาดใหญ่ภายในโครงการร่มรื่น ในราคาสุดคุ้ม สนใจรีบติดต่อ Diamond J Real Estate ยินดีให้บริการค่ะ
Call me up if you're lonely. See, I got the keys.